เรื่องของการกินอาหารเสริมเยอะๆและกินเยอะมากๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนาะก็มีหลากหลายมีวาไรตี้เยอะ
อืม
ก็ทำให้เรารู้สึกว่าอยากสุขภาพดีอยากยืดเซลล์อายุของเราก็กินอาหารเสริมเยอะมากแต่บางทีก็ไม่รู้ว่าอาหารเสริมเนี้ยมันเหมาะจริตกับเราไหมอะอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงดีเราจะหาวิธีไหนอะเพื่อให้รู้วิธีโอ้ใช่แบบนั้นน่ะพี่หมอ
มีวิธีการตรวจดูยังไงใช่ไหมว่า คืออย่างนี้นะคะ ตอนนี้เรามีวิธีตรวจง่ายๆนะ ก็คือว่าเราอยากจะรู้ว่าเซลล์เราเนี่ยไม่ใช่แค่วิตามินหรืออาหารเสริมทั่วๆไปนะคะ อาหารหลักโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันเนี่ยเซลล์เราเอาไปใช้ได้ไหมเนี่ยเราจะตรวจจากปัสสาวะค่ะ ซึ่งตรงนี้จะบอกละเอียดได้เลยนะคะว่าเรามีการบกพร่องที่ตรงการเผาผลาญพลังงานที่ตรงตำแหน่งไหน เพราะเหมือนเดิมค่ะก็คือว่าบางอย่างเขาบอกว่าวิตามินตรงเนี้ยเหมาะเขากินแล้วดี
ครับ
แต่สำหรับเราอาจจะไม่ดีจากด้วยหลายปัจจัยนะคะ เช่นจากปัจจัยการที่เรามีเขาเรียกว่าการเอนไซม์เราพร่องไป cofactor เราเป็นยังไง หรือว่า precursor หรือตัวตั้งต้นโปรตีนที่เขาจะหมุนปั่นพลังงานให้เราเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็บอกได้เลยนะคะว่าเราทานไปแล้วระดับหนึ่งเราจะมาดูว่ามันเหมาะสมหรือเพียงพอหรือเกินหรือไม่เนี่ย น่าจะมาลองตรวจปัสสาวะดูค่ะ
ครับอุ้ยน่าสนใจ
ค่ะ